จริงๆลุงแมวค่อนข้างลังเลเลยนะครับ ว่าจะซื้อเกมนี้มาลองเล่นดีหรือเปล่านะ Ys Memoire นะครับ The Oath in Felghana นะ เพราะว่าลุงแมวเนี่ยก็พยายามเล่นเกม Ys เนี่ยหลายครั้งแล้วนะครับ เป็น Ys แบบโมเดิร์นสมัยใหม่อะนะ แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะ อืม ก็ยังเหมือนกับว่าเล่นไปได้นิดเดียวแล้วก็ไม่ได้เล่นต่อนะครับ แต่ว่าพอตัวนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยลุงแมวก็ไปค้นข้อมูลดูนะว่าเกมนี้เป็นประมาณไหนยังไงนะครับ เขาก็บอกว่าเกมนี้เป็น Ys ยุคเก่าในความหมายก็เหมือนท่านผู้ชมเห็นนะ คือมันไม่ได้เป็นแบบกราฟิกสามมิติเต็มรูปแบบเหมือนภาคสิบนะครับ แล้วก็เขาว่ากันว่าเป็นหนึ่งใน Ys ที่ดีที่สุดนะครับ แล้วจริงๆเนี่ยลุงแมวเข้าใจว่าเขาเหมือนกับรีเมคนะ ไม่ได้เรียกรีเมคสิ เรียกว่า remaster แล้วกันมาจากภาคเก่า ซึ่งถูกรีเมคมาอีกทีนะ เป็นภาคสามนะครับ แล้วก็การที่จะเล่น Ys เนี่ยจริงๆก็อาจจะไม่ต้องเล่นต่อกันก็ได้เนาะ เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นการเข้าไปอ่านนะครับ หนังสือบันทึกส่วนตัวของพระเอกนะครับ เอ่อ Adol เนาะ Adol ถ้าพูดชื่อผิดนะ Adol ใช่ละ Adol นะครับ ใช่ไหม Adol ใช่ <laughs> ก็ เอ่อ เลยตัดสินใจว่าโอเค งั้นก็ลองดู ซึ่งถ้าใครอยากจะลองแบบ original นะครับ ซึ่งก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากบน Steam มีขายนะ สามร้อยสิบห้า บาทเนอะ แต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชันนี้ลุงแมวซื้อบน Nintendo Switch eShop เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเก้า เหรียญนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ถ้ามีขายในไทยเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็น Edition แบบเป็นของสะสมนะ ก็จะราคา สองพัน นิดๆนะครับ ก็ไปส่องกันได้ แต่ว่ามีตัว Play ห้า ด้วยนะ ถ้าอยากเล่นบน Play ห้า ก็มีบน Switch ก็มีนะครับผม ก็มาเล่นไปแล้วประมาณ สอง ชั่วโมงนะ ก็อยากจะมาแบ่งปันให้ฟังนะครับว่าเกมนี้มันประมาณไหนในสายตาของคนที่อาจจะไม่ได้เรียกว่าเป็นแฟนของ Ys เลยเนาะ แล้วก็เผื่อใครที่มีอารมณ์คล้ายๆลุงแมวนะ อยากจะเข้าไปเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เอ่อ ภาคนี้เนี่ยเหมาะหรือเปล่ากลไกมันประมาณไหนยังไงนะ เอาส่วนที่โดดเด่นมากก่อนเลยนะครับ ส่วนที่โดดเด่นมากเนี่ยก็คือการต่อสู้นะครับ เกมนี้การต่อสู้เป็น Hack and Slash นะ อ่า เป็น Real Time นะครับผม เป็นแบบฟันดะนะ พูดได้ง่ายเนอะ แต่ว่าไม่ได้ฟันดะแบบชิลๆนะครับ ไปถึงจุดหนึ่งอ่ะ ลุงแมวรู้เลยว่า โอ้ นี่มันเกมยากนะ เกมยากประมาณหนึ่งนะครับผม ก็คือเราจะต้องแบบผ่านด่านใช่ไหม ไปต่อสู้กับตัวสัตว์ประหลาดต่างๆนะครับ แล้วก็ใช้จังหวะเข้าตีเนอะ ยากถึงขนาดที่แบบว่าตายรัวๆเลยนะ แต่ข้อดีของเกมนี้เนี่ยคือเขาจะมีระดับการปรับความยากให้ด้วยนะครับ ตอนแรกลุงแมวเล่นเป็น normal เนอะ แล้วเขาก็ถามว่าพอตายปุ๊บนะ เขาก็ถามว่าอยากจะปรับลงไหมอย่างเงี้ย เราก็แบบ เอ้ย เรายังไหวนะ แต่พอเล่นไปเรื่อยเนี่ย โอ้โห แค่บอสตัวแรกเนี่ยนะ ก็รู้สึกว่ายากมากแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่า โอ้ ไม่ไหวนะ ก็ปรับลงนะครับ คิดว่าน่าจะปรับลงไปถึงจุดที่เป็นง่ายที่สุดนะ ก็ยังยากอยู่ <laughs> ก็มีหัวร้อนอยู่นิดนึงนะครับ แต่ก็เล่นสนุกนะเล่นเพลินนะครับ แล้วก็กลไกของเกมเนี่ยแน่นอนเห็นแบบนี้อาจจะคิดถึงเกมแบบแอคชั่นฟันดาบใช่ไหม แต่ว่าพอลุงแมวเล่นไปถึงจุดหนึ่งอะลุงแมวคิดถึงพวกเกมยานยิงกันนะ อ่า พวก Gradius เกม สมัยโบราณอะไรอย่างเงี้ย มันมีเซนส์ของอะไรแบบนั้นอยู่เยอะเหมือนกันเนาะ อาจจะเพราะว่าการเคลื่อนไหวมันไหลลื่นมาก อ้อ มีอีกอันที่นึกถึงระหว่างเล่นก็คือ Dead Cell นะครับ อ่า Dead Cell ก็เกมถ้าเป็นเกมสมัยใหม่ก็จะอารมณ์แบบนั้นเหมือนกัน คือมันไหลลื่นมากนะครับ การ combat เนี่ยโดดเด่นเลยนะ ถ้าพูดคือเล่น ถ้าใครได้ลองเล่นอาจจะติดเนาะ แล้วก็มัน simple นะครับ กดไม่เยอะนะ ฟันก็กดปุ่มหนึ่งนะ ปล่อยเวทมนต์ก็กดอีกปุ่มหนึ่งนะครับ แต่มันไม่ได้มีเท่านั้นนะ อันหนึ่งที่ลุงแมวว่าโดดเด่นพอๆกันคือการกลายนะ การแบบว่าเก็บเงินนะครับ เก็บพวกทับทิมต่างๆนะ เพื่อไปอัพของเนาะ เพราะว่าของเนี่ยมันก็จะมีขายแล้วก็ราคาของก็ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ แล้วเราก็สามารถซื้อของใหม่ก็ได้ แล้วก็เอาของเนี่ยไป enhance ก็ได้นะ ทำได้สองแบบนะครับผม ซึ่งของเนี่ยมันส่งผลต่อการเล่นประมาณหนึ่งนะ เท่าที่ลองเล่นมานะครับ ตอนแรกลงมาเป็นดาบสั้นแล้วเป็นดาบยาวอย่างเงี้ย ก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งนะ ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บอะ มันทำให้การเล่นพวกเนี้ยมันสนุก เพราะว่ามันสามารถแบบเราก็มีวัตถุประสงค์อะเนาะ อ๋อ เราอยากจะแบบไปตีมอนอย่างเงี้ย เพื่อมาเก็บของนะ เก็บเงินใช่ไหม แล้วก็เอามาอัพของเนี่ย ก็วนลูปอย่างงี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็สนุกดีนะ สนุกดีนะครับ เอ่อ ตัว combat นี่ถือว่าโดดเด่น แล้วก็ระบบตัวเนี้ยถือว่าโอเคมากนะครับ เอ่อ ในเชิงการเล่าเรื่องนะ เกมนี้เนี่ยเป็น Old School อาร์ พี จี แบบเต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะจะไม่มีแผนที่แบบให้เราเห็นตลอดนะ ก็จะได้แผนที่มาอันหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นแผนที่แบบหยาบๆนะ อ่า ก็เราต้องเปิดดูเป็นระยะๆนะครับ ซึ่งแน่นอนว่านี่คือความตั้งใจของผู้พัฒนาอยู่แล้วนะ แล้วก็แผนที่ในเมืองนะครับ แผนที่ในดันเจียนต่างๆเนี่ยไม่มีนะ เพราะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้วิธีการจำเอา หรือว่าถ้าไปดันเจียนเนี่ยก็เหมือนกับผจญภัยไปเรื่อย แล้วก็ศัตรูเนี่ยจะเกิดในทุก map เลยนะ คือสมมติเราเดินผ่าน map นี้ไปใช่ไหม ย้อนกลับมาเนี่ยก็จะเกิดขึ้นอีกนะครับ คือศัตรูมันเกิดขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นตีไปไม่หมดนะ ตีไปเรื่อยๆ แล้วก็ระบบการ save เนี่ยเป็นจุด เป็นจุด เป็นจุด เป็นจุดนะครับ อาจจะเรียกได้ว่าก็ไม่ค่อยสะดวกสบายมากสำหรับผู้เล่นสมัยใหม่นะ เรื่องของแผนที่นะครับ แต่ถามว่าสร้างปัญหาอะไรไหมนะ ก็ไม่ เพราะถ้าเกิดเราตายอ่ะ ก็ถึงแม้เราจะไม่ได้ save นะ แต่ว่าก็สามารถเล่นต่อได้เลยนะครับ คือมี save แบบ real time ให้แหละ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราจะเลิกเล่นเกมเนาะ ก็ต้องไป save เป็นจุดนะ ไม่งั้นก็เดี๋ยว save หายนะครับ อืม แต่ถ้าเล่นบน Switch อะก็กด Sleep Mode ปิดเครื่องไปใช่ไหม กลับมาก็เล่นต่อได้แบบนี้เหมือนกันก็ เป็นอีก way นึงแต่ก็อาจจะมีความเสี่ยง save หายได้ถ้าไม่ save เป็นระยะระยะนะครับ การทำ quest ต่างๆใดๆเนี่ยก็ไม่มีตัวบอก quest นะครับ ก็ต้องใช้วิธีการอ่านเนาะไปคุยกับคนในเมือง แล้วก็ค่อยๆ track ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวสักพักก็ถึงจะไปเจอ quest แล้วก็ให้ทำ การอ่านเนี่ยต้องใช้การอ่านเยอะอยู่พอสมควร ภาษาไม่ยากนะครับ แต่ว่ามีการอ่านเยอะนะ มีเสียงพากย์ให้ แต่ว่าก็ไม่ได้ทุกตัวอักษรนะครับ ก็จะมีเรียกได้ว่าสักครึ่งๆแล้วกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีเสียงพากย์นะ แล้วก็อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่มีเสียงพากย์นะครับ ก็ค่อยๆไปอ่ะ ถามว่าโอเคไหมสำหรับลุงแมวโอเคนะนะจุดนี้นะ สองชั่วโมงแรกเนี่ย มันเหมือนกับว่าเราค่อยๆแบบเข้าไปในโลกของเขาอะ เพราะว่าระหว่างที่เราพูดคุยเนาะเพื่อไปตามหา quest ตามหาเรื่องราวต่างๆ มันจะมีรายละเอียดนะ มันก็จะเหมือนกับเราค่อยอ่านหนังสือแล้วก็เข้าไปในโลกของเขาประมาณหนึ่งนะ มุมมองของถ้าเกิดเรามองเป็น อาร์ พี จี สมัยใหม่ที่มันจะต้องแบบมีระบบ quest มีระบบ track ให้อะ ตัวนี้ก็ไม่มีนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเผื่อใครอยากจะลองเล่นเนาะ แล้วก็เอ๊ะมันยังไงนะ เสียงพากย์เนี่ยลุงแมวเข้าใจว่าเป็นเสียงเก่านะ อาจจะมีพากย์ใหม่บางส่วนหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจ แล้วก็เสียงพากย์ที่โฆษณาว่าพระเอกพูดได้แล้วเนี่ย จริงๆก็พูดอยู่ หนึ่งถึงสอง ประโยคนะ คือไม่ได้พูดเนื้อหาอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็อาจจะพูดแค่ถ้าเป็นแบบภาษาไทยนะเช่น อ่า สวัสดีครับ อะไรอย่างเงี้ย เออ เติมเสียงอะไรเล็กๆน้อยๆเข้ามานะ ไม่ได้เงียบนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับมีสน- บทสนทนาแบบอะไรชัดเจนมากนะ อ่ะ ก็อันนี้ที่เติมเข้ามา ส่วนหน้าตาตัวละครนะ อันนี้ลุงแมวไม่ได้ไปปรับนะ จริงๆเขามีโหมดให้ปรับเป็น Refine นะครับ กับ Refine ก็คือแบบทำมาใหม่อะนะ แล้วก็โหมดอันเก่าเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีความสมัยใหม่มากขึ้นนะ ตาเล็กลง ดูน่ารักขึ้น ถ้าใช้มาตรฐานของมุมมองยุค สองพันยี่สิบห้า ไปมองเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าตัวที่ทำใหม่เนี่ยมันดูน่ารักกว่า เป็นมิตรกว่านะครับ ก็ ก็ถือว่าโอเคนะ โอเค เสียงดนตรีประกอบจริงๆเลือกได้หลายแบบ ลุงแมวก็เอาเสียงของเขานี่แหละนะ แล้วก็ เอ่อ ทุกอย่างโอเคหมดนะครับ ตัว frame rate อันนี้โอเคเลยนะ เพราะว่ามันเกิน สามสิบ แน่ๆนะครับ ลุงไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะ แต่ว่านิ่ง น่าจะ หกสิบ นะคาดการณ์ แล้วก็ที่เจ๋งกว่านั้นคือเวลาเราเดินผ่าน map อะไร้รอยต่ออย่างแท้จริงนะ คือไม่ต้องรอเลยนะครับ เดินปุ๊บก็ไม่ต้องรอโหลดอะ ไม่มีหน้าโหลดเลยนะ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปได้ต่อกันไปได้เรื่อยๆ ก็ถือว่ารวดเร็วใช้ได้อยู่สำหรับ performance บน Switch นะ ลุงแมวว่าเล่นบนตัว โอ แอล อี ดี เจ็ด นิ้วนี่คือแจ่มจรัสมากนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ตัวหนังสือใหญ่นะ เล่นบนตัว Switch Lite เนี่ยก็โอเค แต่มันมีถึงจุดหนึ่งที่พอมัน action หนักมากตอนสู้บอสอะ เรายังคิดเลยว่า เอ๊ะ หรือว่าเราจะต้องแบบเปลี่ยนไปใช้พวก Joy-Con เสริมนะ อ่า Holy Speed Pad Pro อะไรเงี้ย มันจะได้ถนัดขึ้นในการ action นะ เพราะว่ามันต้องการการ action มากประมาณหนึ่ง หรือถ้าไม่อยาก action มากก็ อาจจะต้องไปไกลอ่ะไปแบบว่าเก็บเงินซื้อของอัพเวลอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูเทคนิควิธีการเล่นของแต่ละคนกันต่อไปนะถามว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการเข้าสู่เกม Ys ได้ไหมลุงแมวว่าจุดเนี้ยก็น่าจะได้เนาะแต่ว่าอีกอันหนึ่งที่ลุงแมวลองแล้วแล้วก็มี demo ด้วยคือ Ys เท็น นะถ้าใครอยากจะเข้าที่จุดนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นเกมสมัยใหม่นะก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งแต่ว่าด้วยราคาประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะน่าลองอยู่น่าลองอยู่นะครับก็ใครเล่นแล้วเป็นยังไงก็อย่าลืมแบ่งปันกันมาได้แต่ต้องไม่ลืมว่าขออย่า spoil เนื้อเรื่องอะไรใดๆนะเพราะลุงแมวก็ยังไม่ได้เล่นไปเยอะนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นแฟนของเกมนี้เลยถ้าเกิดมีการ spoil เรื่องจะเศร้าไปซะก่อนเนาะแล้วก็ ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วก็อยากจะซื้อก็จะเศร้าไปเหมือนกันนะก็ยังเรียกว่าเป็นช่วงอาทิตย์แรกของปีใหม่อยู่นะอ่ะเจอใหม่วันถัดไปนะครับขอให้มีความสุขภาพทุกท่านสวัสดีครับผม